โอเคครับ สวัสดีครับ ก็นี่นะครับ ยางหน้าก็เริ่มหมดแล้ว มันจะเป็นเนินครับเนิน อืม เดี๋ยวผมหาทางให้ดู เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นเนินนะครับ นี่ครับ เห็นเนาะ นี่เนินนี้ลงมาเนินนี้ มันจะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ เส้นกลางก็เริ่มจะหมดไป เดี๋ยวผมจะถอดไป เปลี่ยนยางครับ นี่ครับ มันจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ก็จะถอดล้อนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาถอดกันเลยครับ ผมจะใช้ แม่แรงตัวนี้เลยครับ ก็ถอดนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้แน่นมากนะครับ พอดีผมคลายไว้แล้วหน่อยหนึ่ง ไม่เคยถอดเลยครับ ตัวนี้ มันจะแน่นครับ ก็จะเอาล้อครับไปเปลี่ยนยางครับ ยางก็เป็นยางเดิมนะครับของ Forza แหละ พอดีไปซื้อกับเพื่อนสมาชิกใน Forza Club Thailand นะครับ คลายก่อนครับ งัดผ้าเบรกหน่อยครับ มันจะได้ออกง่ายครับ เพราะตอนนี้จานผมอ่ะ มันจะค่อยๆ ผ้าเบรกมันจะกินจานไปหน่อยนึงละ อืม ก็เอาเชือกผูกครับ ห้อยไว้ นะ นิดหน่อยครับ ก็ เวลาแฮนด์ขยับ ผมก็จะงัดอันนี้ขึ้นอีกนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะเอาไปเปลี่ยนยางครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ เป็นหกเหลี่ยม แต่ตัวนี้มันเป็นแฉกครับ ที่ไขไอเซนเซอร์ เอ บี เอส เราอะตัวจับ เส้นนี้เส้นเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอานี้ไปให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับ ก็จะลองดูครับ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้อ่าคือนี่นะครับนี่ ไม่ได้ถ่วงล้อนะครับคือตัวถ่วงก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ก็จะลองดูครับว่ามันจะสายไหม มันจะยังไงครับ เพราะแต่ส่วนมากผมก็อันนี้เป็นยางเดิมนะครับยางเดิมของ Forza ก็จะเอามาเปลี่ยนใส่ครับ ไอ อาร์ ซี ขนาดยางครับยังเท่าเดิมนะครับเป็นยางเดิมของ Forza ครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ มาใส่เลยครับ นี่ครับ กิโลนะครับที่ผมเปลี่ยนนะครับยางหน้าก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับยางเส้นนี้ใช้ได้ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบเจ็ด กิโลครับแล้วมันก็เป็นคลื่นก็เลยเปลี่ยนมันครับอันตรายครับช่วงนี้ อันนี้ก็ทริป A นะครับที่ อาอาจจะระบีไปครั้งที่แล้ว ก็เลยวันนี้ก็เลยล้างครับล้างชุด ล้างแค่ชุดชามหน้านะครับแล้วก็เป่าฝุ่นครับ สองพันหกร้อย แปดสิบ กิโล ผมก็จะมาใส่ล้อนะครับ ก่อนจะใส่นะครับผมก็ จะ นี่คือผมก่อนผมจะเอายางไปทำนะครับผมก็เลยเอาโต๊ะนะครับมาลองแล้วก็ เอาให้เขาวางอยู่บนโต๊ะนะครับแล้วก็ แม่แรงก็ยังอยู่นะครับ แม่แรงก็ยังอยู่ที่ ที่ ค้ำอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะดันเขาขึ้นครับ ก่อนใจนี่ก็เดี๋ยวผมขอ ขัดก่อนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นสนิมดำๆเนี่ยครับ แต่ถ้าเราไม่ถอดเลยนะครับมันจะถอดยากมากนะเพราะว่าสนิมมันจะขึ้นมันเหมือนน้ำมันจะซึมเข้าไปอะครับ น้ำมันจะซึมตามไอ้ บูทอะครับบูทที่ อยู่สองฝั่งอะครับแล้วก็ไปหาทางลูกปืน นั่นแหละครับ นี้เราก็ต้องผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับขัด ขัดก่อน ขัดให้สนิมมันออกครับมันจะมีสนิมอยู่หน่อยๆคือให้มันเรียบเป็นพื้นเดียวกัน เนี่ยครับมีสองอันเลยครับเนี่ยสองช่วงเลย แล้วก็จะใช้กระดาษทรายละเอียดครับ ลูบมัน เช็ดผ้าหน่อยครับ ผ้าเช็ด แล้วก็จะเอาจาระบีตัวนี้ครับ ผมก็จะชโลมเขาเลย ตอนเราเอาออกนะครับ เอาออกยากมากนะ มันต้องใช้เนี่ยครับเหล็กงัดเนี่ย ตอกตรงนี้ออกครับ เอาออกยากมาก เดี๋ยวดูตอนใส่ครับ มันจะใส่ง่ายไหมโอเคครับ อันนี้ก็เตรียมไว้เลย แล้วเราก็ตอนนี้ผมก็จะ งัดครับ เอารถขึ้นให้สูง เพื่อจะเอาล้อเข้าได้ครับ ถ้าเราไม่เอาขึ้นสูงนะครับ มันก็จะติดนี่ บางคนเราก็ต้องมาถอนน็อต ถอนน็อตด้านในเนี่ยครับ มันจะมีน็อตอยู่ น่าจะเป็นเบอร์สิบครับ แล้วก็หกเหลี่ยม เพื่อจะเอาบางคน เอาบางคนหน้าออกเงี้ยครับ แต่มันก็จะ ให้นี่เราเนาะ นี้เราก็ทำให้มันสูง อืม เอายางมาดูครับ นี่ครับ อ่ะ รอดได้เลยครับ รอดได้แล้วเราก็ต้องคลายเขาหน่อยครับ มันสูงเกินไป พอ บูทนะครับ เราก็ยัดเข้าเลย เช็ด แต่ตรงเนี้ยผมเอาจาระบียัดไปแล้วนะครับ เนี่ยผมจะเอาจาระบียัดเข้าไว้ ที่มันจะมีร่องๆครับ ผมกลัวน้ำมันจะเข้าซึมไปสองฝั่งเลย นี้ผมก็จะเอาบูทใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็นี่ครับ ผมจะ ขออนุญาตย้ายกล้องนะครับ ผมก็จะใช้ขานะครับ ยันเขาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาเนี่ยใส่เข้าไปครับ ตอนนี้เราดันเข้าง่ายเลยครับ ตอนแรกอะต้องตอกออกอย่างแรงเลย แล้วเขาก็จะมีจระบีติดออกมาด้วยครับ ที่เราทาไปนะ นี้เราก็เอาน็อตเลยครับ น็อตตัวเมียใส่นะครับ เนี่ยน็อตตัวเมียนะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวเมียใส่ แล้วตอนนี้ครับ ผมก็ต้องมาปล่อยนี่ก่อน เพราะว่า มันหมิ่นแล้วครับ มันจะร่วงครับ อืม อันนี้ผมก็หมุนน็อตเข้าเลยครับ เบอร์สิบเก้านะครับ กับเบอร์สิบสี่ พอแล้วครับ แค่นี้ก็แน่นแล้ว นี้เราแกะนี่เลยครับ นะครับ เหล็กงัดยางครับ งัดมันออกหน่อย นี่ก็ผ้าเบรกก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ เพราะส่วนมากผมจะใช้แต่เบรกหน้านะครับ ฝนมามืดเลยครับวันนี้ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอย้ำนี่อีกทีนึงครับ ให้ความมั่นใจ อืม แล้วก็กำเบรกหน้าไว้เลยครับ ก่อนจะออกไปไหนครับ ทำเสร็จ โอเคครับ เบรกแน่นแล้ว โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็เปลี่ยนยางครับ แล้วก็ยางนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ ยางหน้าเส้นนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมใส่หมวกออนทัวร์นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ที่ช่องใส่หมวกออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป